อิหยังล่ะ
มาเอาของฝาก
ของฝากอิหยัง
มาเบิ่งเอาโลดอีหยังออกมาพี่
โอ้
อ๋อเบิ่งเอา
ฝากอิหยัง
เบิ่งดูของฝาก
ซื้อมาขายบ่
พี่มานี่ดอกไห้เย
โอ้ย บ่มาหยังหลายแท้ จะมาขายบ่นี่ อิหยังล่ะนี่
วัดกันจอง จนจะอายเอาเนาะ เออบักตัวบักกอก
กว่าก็มี สิเฮ็ดคักปานนี้เป็นหยังคือบ่เอามาให้มันเรียบร้อยปลาแดกกับบัก เขียกับบักพริกนะ ให้มันได้ตำเลยเป็นหยัง
สิว่าหลอกไปมันไปโคตรเอาบุกเกียก็บักพริกมาอีก
กับอันนั้น ข้าวปุ้นบ่นั่น ก็สิเฮ็ดคักปานนี้เป็นหยังคือบ่เอามาให้มันครบโคกสากโลด โอ้ย พูดน่ะว่าสุกก็มี แถมฮอดยาม โอ้ยได้การเลยข่อย ได้แนวเหรียญแล้วใส่ฮอดยาม มึงเนาะ จะเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ล่ะ คือเอามาให้คักให้แหน่เด้อ โอ้ย
อยากอายเอาอยู่เด้อนี่เด้อ
มาเอาได้เจท่อฝันเจ้า กินบ่หมดดอก ไปละข่อย หลายพวก